สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่อง Doodi In England ค่ะกำลังทำอาหารแลงค่ะ ให้อายคำหลาย เป็นจังไดคะพี่น้องพากันเฮ็ดนี่หยังอยู่เนาะตอนนี้นะ อาหารแลงของอ้ายคำหลายก็เป็นเบอร์เกอร์ค่ะ เฮ็ดง่ายๆมื้อนี้แล้วก็ทอดหอม onion ring ค่ะ มีเฟรนช์ฟรายนำ chips ค่ะ ชิปด้วย ทอดไร้น้ำมันค่ะ น่าจะได้แล้วทอดหอม มื้อนี้เตรียมของ ใส่คาราวานค่ะ พี่น้องคะ weekend นี่มื้ออื่นจะออกเดินทางไปลินคอนเชอร์ ไป car show รถค่ะ American show car show คือเก่าค่ะ ไปช้อปปิ้งมาอาหารการกิน เตรียมไปประมาณสามสี่มื้อค่ะสี่มื้อ มื้ออื่นจะออกเดินทางค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลโชว์รถค่ะพี่น้อง ช่วงซัมเมอร์ ทอดหอมอ้ายคำหลายเรามักกัน ให้สุกๆหอม ชุบแป้งค่ะ ชุบแป้งทอดกรอบ แต่ว่าบ่ได้มีทอดทอดแป้งทอดกรอบก็เลยดัดแปลงเอาแป้งอันอเนกประสงค์ของอิงแลนด์ค่ะ ก็ได้คือกันกรอบคือกันค่ะ เสียงกรอบบ่คะ หน้าตา อ้ายคำหลายเรามักสุกๆ หอมมันจะได้ มีกลิ่นหอมๆพะนะ พอได้อยู่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ สุกแล้วอ้ายคำหลายทากิน เป็นจั่งใดคะ เบอร์เกอร์ทำเอง แต่แซ่บบ่คะพี่น้องคะ หน้าตาก็ใช้ได้อยู่นะ น่ากินอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปให้อ้ายคำหลาย อ้ายคำหลายนั่งเบิ่งทีวีอยู่ค่ะพี่น้อง อ้ายคำหลายมาเอาใส่เม็ดเม็ดมายองเนสพะนะ
Oh well.
ส่วนเมนูตัวเองก็ง่ายๆค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเอาข้าวทอดไร้น้ำมันก่อน เป็นไก่ค่ะ ชุบแป้ง ระหว่างรอมาเก็บผักสลัดค่ะพี่น้อง มีเมนูเด็ดมื้อนี้ เมนูเด็ดเก็บผักสลัดไปทำอาหารแลงตัวเองค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้อง หลังจากฝนตกมาหลายมื้อหวังแต่สิหยุด มื้อนี้ละ เก็บผักสลัดก่อน กำลังงามเลย เห็นไหมคะพี่น้องคะ งามบ่ เสียงกรอบขนาดเลย ได้ใจ พาพี่น้องเฮ็ดเมนูง่ายๆมื้อนี้อาหารแลง อาหารสุขภาพค่ะ อ้ายคำหลายมาให้อาหารปลากินข้าวแล้วแล้ว โอ้แต่เป็นเด้อมันสิกระโดดขึ้นมากินบ่ปลา น่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง อุ้ยดอกบัวก็มาแล้วพี่น้องคะอุ้ยตัวใหญ่อยู่ Is it big in yeah
Yeah.
going fast now
Mm.
so big อู้มีแต่ตัวอ้วนๆค่ะพี่น้องคะคุณน่ะสีงามขนาดเลย ปลาคาร์ฟค่ะ มันมากินอาหารให้มื้อละสองเทื่อ เช้ากับแลงค่ะ งามขนาดเลย กินข้าวแล้วแล้วก็มานั่งเบิ่ง ลูกอยู่ในสวนพะนาอ้ายกำหลาย มักเบิ่งปลาค่ะยามมื้อแลงยามมื้อเช้า ระหว่างย่างผ่านพาพี่น้องมาเบิ่งดอก โอ้โหกำลังงามเลยดอกไม้ผีเสื้อก็กำลังมาพู้นน่ะ งามขนาดเลย ดอกไม้อยู่สวนกำลังงามค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็ดอกดาวเรืองขึ้นเต็มสวนเลย ดอกดาวเรืองก็กำลังมาค่ะพี่น้องค่ะ สีนี่ก็งาม แดดกำลังออกมาแล้วอากาศดี อากาศดีแล้ว หลังจากฝนตกมาสี่ห้ามื้อเป็นอาทิตย์ เนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ สีงามบ่ งามเนาะค่ะพี่น้องค่ะพู้นน่ะ ต้นบักเขือเทศก็กำลังงามกำลังสิเป็นหน่วยแล้ว ต้นใหญ่แล้ว เอาสะระแหน่ไปใส่น้ำอาหารเพื่อสุขภาพ ส่องค่ะส่อง เก็บใบโหระพานำจักหน่อยค่ะ อาหารสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะ นี่พ่อให้เก็บอยู่ดอกเนาะ ต้นน้อยๆก็ได้ พอมันหอม กำลังใหญ่แล้ว โหระพา พอได้กินญ้อนอยู่ หนึ่งเด็ดหนึ่งปงค่ะ พี่น้องคะเบิ่งงามอยู่กระถางนี่ เอาละซ้ำนี่ก็ได้แล้ว ผักเพื่อสุขภาพ เป็น ไปดูกันเลยค่ะพี่น้อง ว่าคืออหย่างเนาะอาหารสุขภาพมื้อนี้นะ ลืมมาเอาบักพริก ไปเฮ็ดน้ำจิ้ม เอาบักพริกจักหน่อยก่อน เผ็ดจักหน่อยนะคะพี่น้อง เป็นตากินกับส้มแซ่บแต่บักพริกนี่ก็ได้นะอ่อนๆเลยกำลังดก ดอกเต็มอยู่งามบ่คะพี่น้อง ต้นพริก มาค่ะมาเอามาเฮ็ดน้ำจิ้มกัน ใส่บักพริกลงไป ใส่อั่นหอมป้อมค่ะผักชีเนี่ยค่ะ ปั่นแล้วก็ใส่บักนาวน้ำใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ ใส่น้ำมันนั่น extra virgin olive oil นำเด้อค่ะ ที่ใส่สลัดนะคะ ใส่บักนาวน้ำเพิ่มความหอม หอมหอมค่ะ พี่น้องค่ะ ปั่นไปค่ะพี่น้อง สูตรนี้บ่ใส่ไข่นะคะ ใส่มายองเนส บีบมายองเนสลงไปเลยค่ะ มันจะได้ข้นๆ แล้วก็ปั่นไปร่วมกันค่ะ มาเบิ่งความข้นของน้ำจิ้มค่ะพี่น้องคุณนะแซ่บบ่สีข้นๆเลย สุดยอดบ่คะ ค่ะ เมนูอันนี้ก็คือห่อเมี่ยงไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดโรค่ะ กับสลัดนะคะ เริ่มกันเลย แผ่นไปจุ่มน้ำไว้ ให้มันนิ่มนะคะ แผ่นมันแตกพี่น้อง เดี๋ยวเลือกเอาที่มันบ่แตก นี่ดีอยู่บ่แตก ค่ะ มาห่อกันเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไป อันนี้เป็นหอม หอมญี่ปุ่นค่ะ เรียงลงไป กะหล่ำ สะระแหน่ มักแบบใดก็ใส่เอานะคะ แล้วก็โหระพา ม้วนเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ สลัดโรลไก่ทอดค่ะ พี่น้องคะง่ายๆเลยมื้อนี้นะ เมนูเป็นจั่งใด บ่ยากเลย มักอันใดก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ไก่ แล้วก็ม้วน ม้วนแน่นๆ ได้แล้วหนึ่งอัน ง่ายบ่พี่น้องมื้อนี้ง่ายบ่อาหารสุขภาพ สลัดโรลไก่ทอดกรอบ วางเรียงลงไปเลยค่ะ สะระแหน่ โหระพา เน้นๆ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนแน่นๆเลย นี่ล่ะค่ะ หน้าตา จั่งใดคะ น่ากินบ่คะพี่น้องคะ อันสุดท้าย เรียงลงไปกะหล่ำหอม ไก่ สะระแหน่ โหระพา ม่วนเลยบาดเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ ง่ายๆ ไหนคะพี่น้อง อาหารสุขภาพ สลัดโรลไก่ทอดกรอบ จากผักในสวนค่ะ สดๆ เมนูสุขภาพน้ำจิ้มเฮ็ดเอง อาหารดูกันเลยค่ะ หน้าตาสิเป็นจั่งใดเนาะบาดเนี่ย เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> โอ้โห เป็นจั่งใดคะพี่น้อง หน้าตา เนาะ เป็นตาแซ่บกรอบๆ ตัดครึ่ง โอ้โห สุดยอด จิ้มกับน้ำจิ้ม เผ็ดน้อย เปรี้ยวหวาน มันๆ ค่ะ สลัดโรลไก่ทอดกรอบมาแล้ว เสร็จแล้วค่ะ หน้าตา จะแซ่บวะ บ่รีรอดอก หิวเข่าวค่ะ มาค่ะ น้ำจิ้ม สุดยอดไหมพี่น้อง โหนะ เหนียวเหนียว น้ำจิ้มทำเอง อืม หน่อยหน่อย เหนียวเหนียว มัน มันจากมายองเนส เผ็ดน้อย เปรี้ยวหวานค่ะ น้ำจิ้ม บวกกับไก่ทอดเข้ากันขนาดเลย เด็กก็ทานได้ค่ะ ไม่เผ็ดมาก แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มแซ่บ แบบ มันๆบ่เลี่ยนนะคะ เพราะว่ามีรสเผ็ดนำจากพริก จุ่มปูดๆเลยค่ะ น้ำจิ้มเพราะว่าใส่ผักชีอยู่สวนค่ะ ก็เลยเป็นสีเขียวงาม อืม สุดยอด อืม เอาละค่ะ โชว์วิธีการทำให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เดี๋ยวข้อยสิไปต่อหลังคลิปใหม่ค่ะ เพราะว่ามันยาวแล้วคลิปนี้ค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่มื้อหลังนะคะเนาะ ถ้าหากพี่น้องมักคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง Doodi In England ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อาหารมื้อนี้ สลัดโรลไก่ทอดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง Doodi In England ด้วยนะคะ พี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ ไปพ้อกันใหม่มื้อรุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ